ลาย อันนี้พี่บริษัทอะไรนะพี่
ไอ้
PPS เหรอ
PPS ค่ะตัวนี้ ตัวนั้น Amazing
อ๋อ อ๋อนี่เป็นยี่ห้อผ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะยี่ห้อผ้า
ปกติอันไหนดีอะพี่
UV มันจะเท่ากันหมด มันต่างที่ลายค่ะ
ต่างที่ลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีผมชอบแบบเผื่อแบบนอนกลางวันแล้ว
ค่ะตัวนั้นมืดค่ะมืดค่ะ
ปิดม่าน ปิดม่านแล้วแบบว่าไม่ให้แสงเข้าอ่ะ
ค่ะถ้า
ไอตัวไหน
ได้ทุกตัวเลยค่ะไอแต่ขอให้เป็นสี
ผมต้องเอาสีเข้มๆหน่อย
สีมืดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ผมชอบ
ลองเอาสีเทาเทาเข้มๆหน่อยครับ ถ้าสีครีมสีอะไรมันยังพอมีแสงอยู่ครับ
อืม
ค่ะ
สีน้ำเงินก็มืดนะ
มืดค่ะ น้ำเงินก็มืด
มืดจริงๆอยากได้เทาๆไอ้ที่พี่ลงในเพจอ่ะ
อ่าค่ะตัวนี้ลายนี้ค่ะที่ลงในเพจ
ไอ ไอตัวไหนลายไหน อ๋อลายนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่เป็นผ้าโป่งสีขาวค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ เห็นติดแล้วแบบเงาเงาดีไง
อ่ามันเวลามันโดนไฟมันจะเงาเงา
เงาเงา มีเงาเงาตัวไหนบ้างพี่
ตัวนี้เงาเงาค่ะ
อันนี้
เงา
อ๋ออันนี้ที่พี่เปิดให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เทา
เทาเทาออกดำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่อันนี้เป็นลาย
ค่ะอันนี้พวกนี้จะออกลายหน่อย
อ๋อ ลายดอกไม้
ทำมาก็ไม่ค่อยได้ดูลายอะค่ะ
<laughs> ใช่เพราะว่า
ดูแค่สี
ส่วนมากก็ดูแค่สีไง จริงลายก็ไม่ได้ชอบนะชอบแบบ จริงๆชอบเงาเงานี่แหละ แต่อันนี้มันจะอ่อนไปไหม ใช่ พี่ ไอตัวนี้พี่มีตัวอย่างไหม
นี่ค่ะตามในเพจเลย
อ๋อ
รหัสนี้
รหัสนี้ โดนแสงก็จะเงาเงาใช่ไหม
เงาค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องน้องยืน
ฮะ
นี่ค่ะ
อ่ะตากแดดใช่ไหม
เห็นไหม
อ๋อ เฮ้ยแต่ข้างล่างเหมือนเงากว่าไหมพี่
อ่าค่ะที่จริงเนื้อผ้ามันเหมือนกันถ้าลายมันที่เงาไม่เงาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลายนี้มันลายลงไง
อืม
แต่นี้มันขวาง
อ๋ออันนี้ลายลง เดี๋ยวถ่ายสองแบบกัน แต่จริงอันนี้มันมืดกว่าเนาะ
อ่าค่ะตัวนี้จะออกมืดแต่ตัวนี้มันจะออกอันนั้นหน่อย
อ๋อ อันนี้ออกมืดกว่า แต่อันนี้ดู
ตัวนี้มันจะมีเทานั่นหน่อย
เดี๋ยวนะครับ ขอดูใหญ่ๆเลย อ่ะ สี ส่วนมากเขาติดสีนี้ไหมพี่
ส่วนมากก็สีเทานี่แหละค่ะ
สีเทานี้ใช่ไหม
สีเทาแล้วก็สีเทาอ่อนเทาเข้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำตาลอยู่ประมาณนี้เลย
อืม อืมแต่อันบนสวยไปเนาะ ความหนานี้เท่ากันใช่ไหม
ความหนาเท่ากันค่ะ UV เท่ากัน
ทุกทุกทุกแบรนด์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าน้องอยากได้หนากว่านี้มีค่ะแต่ราคามันจะไม่ได้อย่างนี้
อ๋อจะอัพก่อนเหรอ
ใช่ค่ะจะอัพขึ้นมา
แต่อันนี้คือกันแสง UV ได้
ค่ะเพราะว่าผ้าม่านเราไม่ได้ถึงตึงๆไงมันจะมีติดซ้อนลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่เอาเทียบกับ
เดี๋ยวนะคะตัวนี้ก็เงาเหมือนกันนะ
ตัวไหน
เนี่ยถ้าโดนแสงเนี่ยมันต้องโดนที่แสงเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่เขียน แต่อยู่ที่น้องชอบลายอย่างนั้นอะ
อ๋ออันนี้มันเป็นลายแบบ
ลายเปลือกไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ลายเปลือกไม้เหรอ
ตัวนี้ ลายหินแตก
ลายหิน แต่ส่วนมากมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ
คล้ายๆกันค่ะผ้า
สีแบบโทนโทน
มันอยู่ที่ลายโทนสีเท่าเหมือนกัน
โทนสีเหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยชอบลายๆเท่าไหร่
ไม่มีลายก็ต้องสองตัวนี้ค่ะถ้าเล่มนี้นะ
<laughs> ครับก็คืออันนี้
ตัวนี้ก็ตัวนี้
กับตัวนี้
อืม
อ๋อ แต่ตัวนี้น่าจะสวยกว่า นะฮะเอาพี่วางตัวนี้เทียบกันเลย ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ
มีคนมืด
อืม แต่อันนี้เหมือนอ๋อมันต้องโดนแดดเนาะ
ตัวนี้จะมืดกว่า
จะมืดกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงสีใช่ไหมพี่
เห็นน้องจะจงในเพจพี่ก็เลยอันนี้
ผมชอบก็คือตัดมาแล้วมันสีสวย
เพราะว่าชิ้นใหญ่มันจะเข้มกว่านี้นะ
มันจะอ๋อมันผืนที่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ชิ้นมันเล็กไงมันก็เลยนั้น
อืม
ถ้าชิ้นใหญ่จะเข้มตัวนี้ก็เหมือนกันชิ้นใหญ่จะเอาเข้มกว่านี้
อืม อันนี้จะไม่มืดเลยเหรอเนี่ย
ค่ะแต่ถ้าน้องต้องการมืดพี่ว่าสีนี้มืดกว่า
ทีนี้มืดกว่า
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มีลายเนาะ
อ่ามีลาย
แต่อันนี้มันเหมือนต้องโดนแสงเนาะมันถึงจะเงา
แต่ มันอยู่อันนี้ไงเพราะว่ามันลายลงไงแต่ตัวนี้มันลายไปได้ทุกผืนไง ทุกไอ้พื้นที่อย่างเงี้ยมันก็เลยเงา
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันเหมือนลายฟันปลา
อืม
เนี่ยมันก็เลยเงาเงาไปไอ้นั้น
อืม แต่หนาเท่ากันใช่ไหมพี่
หนาเท่ากันค่ะ UV เท่ากันราคาเท่ากัน ที่เอามาให้เนี่ยน้องเลือกได้หมดเลย
อืม แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตรงๆเนาะ อันนี้มันจะอ่อนไปไหมพี่
ตัวนี้อ่อนใช่ไหม
ใช่ไหม เหมือนถ้าเทียบ
โทนสีมันใกล้เคียงกันหมดเลยนะ
ใส่กัน
ตัวนี้จะอ่อน
อ่อนกว่านิดนึง
เพราะว่ามันอยู่ที่ลายแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเข้ม เข้มกว่าตัวนี้นิดหนึ่งเห็นไหม
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเข้ม เงาค่ะ
แต่หนาเท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะหนาเท่ากัน
อ๋อพี่มีมาวัดแถวนี้ด้วยใช่ไหม อีกหลังใช่ไหม
พอดีลูกค้าอยู่บ้านหัวเสือ
บางหัวเสือ
วัด วัดบางพึ่งเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่ปู่เจ้าปะ
อ่า
เห็นก็สวยหมดเลยเนาะ
วัดบางพึ่งหรือวัดอะไร
จำได้ไม่ได้ เลยไปนิดหน่อย
อยู่ทางไปทาง ปู่สำโรงอะครับแล้วก็ปู่เจ้า
ถูก ถูกครับแล้วมีที่หนึ่ง
บาง
ซอย
บางหัว
ลูก
ซอยสบู่
เสือ
ปิ่นเกล้าสเตชัน
นกแก้วอ่ะแถวนั้นอ่ะ
ปิ่นเกล้าจริง
ไอคูเป้หรือเปล่าหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรครับ
ๆบ้านแกตั้งเองครับ
อยู่ติดโรงเรียนอะไรนะ
เอ่อ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอะไรนะ
แถวบางหัวเสืออะไร
เทพศิรินทร์เหรอหรืออะไร
เออเทพศิรินทร์หรือน้องเก้านี่แหละ
ฮะ เทพศิรินทร์ อันนี้เทพศิรินทร์สมุทรปราการ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
สวยหมดเลยเลือกไม่ถูก <laughs> แต่ดูชัดๆอันเนี้ยคือมันต้องโดนไฟเนาะ
อ่าค่ะ
มันถึงจะแบบเงาแต่อันเนี้ยมันเหมือนไม่เงาในตัว
มันเงาเงาตลอดตัวเนี้ย
อืม
เงาตลอด แต่ตัวนี้มันก็คืออันนั้นไง
เปิดไฟค่อยเงาใช่ไหม
อ่า
อืม สวยหมดเลย แต่มันขึ้นอยู่กับลายเนาะ
ขึ้นอยู่ที่ลายค่ะ
แต่ถ้า ผืนใหญ่น่าจะมืดกว่านี้
มืดกว่านี้ค่ะเพราะว่ามันเป็น
อืมเพราะว่ามันรวมกันเนาะอันนี้มันตัดมาเล็ก
ใช่ค่ะเพราะว่าผ้ามันจะมารวมกันเพราะว่านี่ มันมาสี่เหลี่ยมนิดนึงอย่างเงี้ย
ๆอืม ก็ ข้างในนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่
เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นโทนอย่างนี้นะข้างในจะเป็นอย่างนี้
ก็ข้างในเหมือนกัน
อ่าค่ะถ้าเป็นตัวนี้ น่ะเห็นไหม
อ๋อข้างนี้จะอ่อน
อ่าค่ะถ้าสีอ่อนมันก็จะอ่อน
อ๋อ ก็น่าจะตัวนี้แหละครับ นี่ผมว่ามันลายเยอะไปไง
ตัวนี้ยาวเยอะค่ะ
แล้วก็ถ้าติดใหญ่มันก็น่าจะมืดกว่า
มืดกว่าค่ะ
ใช่ไหมเพราะมันเหมือนมันลายแบบ แต่ตัวเนี้ยลายแบบเทาอ่อน ตัวนี้ก็ได้พี่ จะได้ไม่เปื้อน <laughs> ผมยิ่งสกปรกอยู่เดี๋ยว
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้
นี่เป็นโค้ดอะไรนะครับ
ใช่ค่ะครู
นี่เหรอ
EZ 2 6 6-6
AZ 6-6
6-6
เลขหกเลขสวยด้วย
6-6ทั้งหลังเนาะ
ใช่ครับทั้งหลาย
รางรางน้องเอาสีดำน่าจะดำนะพี่ว่า
<laughs> รางปกติถ้าสีนี้ใช้รางสีไหนครับ
สีดำดีกว่า
สีดำดีกว่าค่ะ
สีดำสวยใช่ไหมครับ
เพราะว่าไอ้ของ
เพราะว่าขอบตรงนี้มัน
อ๋อขอบมันดำขอบมันดำแล้ว
ลุงกบมันมาดำแล้ว เดี๋ยวนะ
ขอบดำแล้วก็ต้องเอาดำเนาะ เพราะว่าไอ้ขอบ
กว้าง
หน้าต่างมันดำไง
เออ
ใช่ครับ
ขอบมีเนียมมันดำ
สีสันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอก สีดำอ่ะโอ
เห็นไหม
ครับ
เคนะ
ของเขาขอบลุงกบของเขาก็สีดำนะแต่ก็ใช้รางดำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับสวยเนาะ
ค่ะพื้นอันนี้ของเขาก็เหมือนของน้อง
ก็คืออันนี้เลย
ใช่ค่ะนี่เลย
ชุดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับเอาแบบนี้ละครับ กลัวไป ตัดแหวกแนวเดี๋ยวไม่สวย
ตรงช่องเล็กอะพี่จะเก็บไว้ด้านข้างให้นะ ก็คือเก็บนี้แต่ตรงนี้ก็คือแยก
เก็บเก็บเก็บทางเดียว
เก็บทางเดียว
อ่าได้ครับเพราะว่าเห็นมันมีแบบตรงกลางอีกมันจะไม่สวย
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ถ้าทำอย่างนั้นนะมันไม่สวยม่านพับขึ้นไปอย่างนั้นอะ
อ๋อไม่สวยไม่สวยผมก็ไม่ชอบ
อ่า นั่นแหละที่พี่ไม่แนะนำเพราะว่ามันเป็นห้องนอนม่านพับเนี่ยมันโดนแดดไปโอกาสซีดอะมันเยอะกว่า เพราะว่ามันเป็นผ้าผืนเดียว
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเราใช้เป็นตะไก่เนี่ยผ้ามันซ้อนๆกันมันจะกรองแสงได้เยอะกว่า
อืม
ค่ะแต่ถ้าน้องจะเอาอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้า
อ๋อไม่ไม่เอาเหรอครับ
แบบว่าอยากได้อย่างนั้นแต่พี่ว่า เรามันมีผ้ากองเยอะอะมันกรองแสงมันเก็บแสงได้ดีกว่า
ครับ เอาตามที่พี่แนะนำเลย <laughs> เพราะแบบหน้าต่างเล็กผมก็เห็นสองแบบเลยไง
อ่า
ก็มีทั้งแบบรูด
ค่ะ
แบบเปิดกลางแล้วก็
เปิดกลาง
<laughs> แต่เปิดกลางมันจะไม่สวยเพราะมันเล็ก
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าจีบมันจะน้อยไงมันได้ข้างละสามจีบอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ไหนเราเอาชิ้นเดียวเก็บไว้ด้านข้างดีกว่า
ครับ
แล้วการซับแสงมันก็จะดีกว่าด้วย
พี่เอาข้างไหน
หยุดวันมาติดตั้งน้องเลือกได้เลย
อ๋อเลือกได้เลยใช่ไหม
ว่าจะซ้ายจะขวา
ก็น่าจะขวา
อ่า แล้วก็ดูตรงที่น้องวางตู้ด้วยว่าน้องจะเก็บไว้ตรงไหนแล้ววันที่ติดตั้งนะคะ
ครับ
รางดำเนาะ
ครับรางดำ ไอ้ความยาวนี้พี่เอายาวถึงไหนถ้าเป็นหน้าต่าง
ถ้าเป็นหน้าต่างอยู่ที่น้องชอบ
นี่บานนี้จะสั้นครับ
อันนี้สั้นเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้สั้นเพราะว่า
ไม่ อันนี้ไม่ได้ยาวมากแต่โน่นเกือบคุมบัวห้องหลังสองบาน
อ่า
จะ
แล้วประตูแล้วบานหน้า
จะโชว์บัวไว้อะค่ะ
อันนี้จะอยู่
โชว์เอาเท่านั้นแหละครับ
นี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกแต่ห้องหลังผมให้ชิดบัวประมาณนี้เวลาเก็บกวาดจะได้สะอาดนะครับ
ครับ ครับ
ห้องหลัง
อ๋อ
หรือว่าน้อง
ยาวหน่อย
เอา
จะสั้นสั้นกว่านั้นก็ได้นะ
เอาเท่ากันกับตัวนี้ได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับแต่จริงๆอ่ะสั้นไม่ค่อยสวยหรอกอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ถ้าเอาชิดอย่างนี้มัน
บางทีอาจจะมี
ไม่สวยนะ
ไม่สวยเฉพาะบานนี้บานเดียวแต่ห้องหลังผมออกแบบให้สวยเนาะ
กล้องกินข้าว
น่าจะสวย
อืม
สั้นมากก็ไม่สวยเวลาสั้นปุ๊บ
อ๋อเหรอครับ
แสงมันจะลอด
ผ้าม่าน เรามาอย่างนี้แสงมันก็จะลอดแต่ข้าง
อืม
แสง
ล่างมัน
อ๋อ
มันจะลอดลงมา
ไม่เป็นไรไงเผื่อมีคนนอน
อ่างั้น เอาตามที่พี่บอกเลย
ครับ
ก็คืออันเนี้ยสั้นตัวเดียว
ครับผม
ตรงนั้นยาว
ครับผม
สั้นหนึ่งแล้วก็ยาวลวด แล้วตรงช่องเล็กก็คือรูดด้านเดียว
ใช่ค่ะ วันมาติดตั้งน้องเลือกได้เลยจะเอาซ้ายหรือขวาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เอ๊ะไอร้านนี้เป็นชื่อร้านไออะไรนะพี่ ปกรณ์เหรอ
ของพี่ใช่ไหม ใช่ของพี่ประกรณ์
ปกรณ์ศีลทำไมมีสองอ่ะ หนึ่งมี
เพจแรกอ่ะพี่โดนแฮ็ก
เอ้าเหรอ
ก็คือ
ก็เลยตั้งเป็นสองเหรอ
เพราะว่าลูกค้าไม่เข้ากล่อง
อ๋อ
มาในไอ้นั้นอย่างเงี้ย เขาแอบมานะของพี่พี่เลยพี่กลัวลูกค้าของพี่ว่าทำไมปิดเพจ
อืม
พี่เลยตั้ง สองมา
เป็นสองอ๋อผมก็ได้ว่าเอ๊ะหรือว่าสาขาสอง <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
นั่นแหละ เออแต่ไอ้ หนึ่งอ่ะของพี่เยอะเลยนะลูกค้าพี่เห็นไหมหนึ่งอ่ะเยอะ
อ๋อ
ก็คือพี่โดนแฮ็กไงแบบเขาก็เป็นช่างผ้าม่านนี่แหละแต่ไอ้นั้นไงเขามาในกล่องเขาไม่ได้มาในกล่องข้อความแล้วเขาอันนั้นของพี่ไง
อ๋อ อื
พี่ก็เลยตั้งสาขาสองแต่ลูกค้าก็ตามมาอยู่นะ
ม อืมอืมผมก็เลยงงไงว่าเอ๊ะทำไมมีสอง
น้องดูเบอร์โทรดิเหมือนกันเลยหนึ่งกับสอง
เออ แล้ว ก็คือของพี่เป็นต้นฉบับใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ้าใครแอบแฝงนี่ก็คือเบอร์โทรก็คือไม่ใช่ละ
โอ้ สมัยนี้อะเนาะ
หากินยากเนาะ
แล้ว มีอะไรอีกครับ
หากินยากทุกวันเนี้ย
มีผ้าโป่งไหมครับลายผ้าโป่งเอาแบบเรียบ
ผ้าโป่งน้องเลือกได้ขาวกับครีม
ๆเอาขาว
เอาขาวใช่ไหมคะ
เอาขาว
ผ้าโป่งขาว
ผ้าโป่งขาวทีนี้ไม่เอาลวดลายนะพี่
ไม่มีลวดลายค่ะ
เอาไม่มีลวดลายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สีพื้นเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้
บางเห็นแบบบางที่มีผ้าโป่งแบบ ลายดอกลายนั้นลายนี้ ก็คือเหมือนในตัวอย่างที่พี่เอาให้ดูเนาะ
อ่าค่ะแบบนั้นเลยค่ะ
ก็คือไม่มีลาย
ไม่มีลาย
ผมว่าลายมันแบบรกๆยังไง แล้วเหลืออะไรอีกครับพี่
ทั้งหมด15,000เนาะ
ครับ
วันนี้น้องมัดจำพี่3,000
ครับ
ส่วนที่เหลือน้องก็ติดตั้งไอ้ค่อยจ่าย
อ่าได้ครับ
ได้ค่ะ
ก็คือพี่รับทั่วอันนี้เลยใช่ไหม
ต่างจังหวัดพี่ก็ไป
เอาเหรอ
ต่างจังหวัดพี่ก็ไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปสิงห์บุรีมา
อ๋อ คือปกติเขาก็ราคานี้แหละ 13,000
พี่ โอ้
แต่ว่าเขาก็แบบแต่เขาแถมพระโป่งน้อยกว่าพี่บางที่สามเหมือนกันแต่
อืม
บางช่องเล็กเนี่ยเขาไม่แถมอย่างเงี้ย
โอ้ปกติพี่ก็ไม่แถมนะน้องคุยกับพี่อันนั้นเฉยๆพี่แถมปกติจะไม่แถมแล้วปกติพี่จะแถมผ้าโป่งแค่สามจุด
<laughs> ใช่
เออนั่นแหละค่ะ
ผมก็เลยซื้ออีกสองไอ้
เออค่ะ
ช่องเล็กๆยังขอแถมพี่จะได้ไหมเนาะ <laughs> คือมันช่องไม่ใหญ่ไง
อืม
ก็เลยเอาพี่โอเคผมก็เลยโอเค อ่ะคุณอ้อยโทรมา